แล้วจ้า เพื่อนๆจ๋าจะได้ที่แล้วจ้าจะได้ที่แล้วเนี่ยเหลืองๆแล้ว ตอนนี้ยายแอ็ดก็มากิน แกงป่า กับข้าวเหนียว นี่ข้าวเหนียว หุงเอานะจ๊ะ เขาใส่น้ำน้อยๆคือเขาหุงข้าว เพราะข้าวเหนียวมันสุกเร็ว อืม มะเขือ อืมอืม อืม สดมาก อืม พี่น้อง ผู้ใดสิบ่กินใบมะกรูด พอกินเด้อค่ะมันเป็นยา กินไปเลยจ้ะ ที่มีคลิปหนึ่งยายแอ็ดผัดตะไคร้ ใส่ไก่ ไข่อ่อนๆน่ะ หอมแซ่บเด้อเพื่อน เพื่อนจ๋าเช็ดลองเบิ่ง เอาสิได้กินเป็น เป็นสมุนไพรบ้านเฮานำแหมเพื่อน เฒ่าแล้วก็พากันกินจังซี่โลด ต้องเคี่ยวออกดอก เอาส่วนใดที่มันอ่อนๆน่ะลงไปแต่เฮ็ดกับข้าวน่ะกินไปเลย ใบมะกรูดตะไคร้ ข่า เอาส่วนอ่อนๆมันเฮ็ดกับข้าวต้มยำต้มหยังก็แล้วแต่เอาส่วนอ่อนๆมันเฮ็ดกับข้าวเพื่อนๆจ๋า แล้วเพื่อนๆสิว่าเออแบบนี้ก็กินมาแต่โดนหรอกแต่ว่าเด็กน้อยมันบ่กินอยู่แล้วจ้ะ แต่เขาเฒ่าแล้วเขากินไปโลด มันเป็นยาจ้ะเพื่อนๆจ๋ามันเป็นยา มันเป็นยา รักษาในโตเฮาเนี่ยแหละ ดีก็ไปกินตะไคร้ตะไคร้เนาะ แต่เนี่ยเป็นเป็นเป็นที่ประเภทนี้อยู่ของบ้านเขานั่นแหละกินตะกับตะกับ เบิ่งกินสเต็กเป็นอย่างสิบ่มีบ่มีผักบ่มีหยังมีน้อยๆ เขากินตะกับ เกิดมาอย่างสิเนาะ แต่บ้านเฮากินข้าว กินนมเกิดมากินนมน้อยนึงก็กินข้าวตัวสมัยก่อนแต่เดี๋ยวนี้ เขาอยากเด็กน้อยอันตรายเนาะบางคนก็หมอเขาก็ห้ามเด็กน้อย กิน กินนมหกเดือนแล้วค่อยกินข้าว ใกล้ได้ที่แล้วจ้า ใกล้ได้ที่แล้วเนาะ มาเตรียมเตรียมอุปกรณ์ ได้ที่แล้วเด้อขาหนึ่ง คือเราบ่เอาให้แห้งหลายแม่จ้ะ เราก็ต้องไปอุ่นอีกแม่เพื่อนเพื่อน ปฏิแห้งหลายแห้งไปอุ่นอีกปฏินี่ก็แห้งตับไปไงเลย ก็ต้องกินเนื้อกินนั่นกันอ่ะ กิน เนื้อแห้งๆไม่อย่างก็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  มันบ่เป็นแขวเด็กหน่อยจ้ะ มันเป็นแขวผู้เฒ่าแต่ที่นะจ๊ะมาจับตับใส่อันนี้กองไว้ก่อนเด้อค่ะ เนี่ยกองไว้ก่อนจ้ะ เพราะมันมันทุกหลายมันสิเป็นแห้งๆเนาะค่ะ เนี่ยเอาตักไว้เลยจ้าสุกแล้วจ้า จ้า ไข่ไก่ น่องไก่กัว คั่ว ซีอิ๊ว มาเทน้ำมันก่อนเลยค่ะเทน้ำมัน เราก็มาตั้งคือเก่าจ้ะจ้ะ เราก็เทไอ้เนี่ยซีอิ๊วลงไปจ้ะ คั่วจ้ะ คั่วให้มันเข้ากันนี่แหละจ้ะ นี่จ้ะเดี๋ยวมันก็เข้ากันเองนะจ้ะ นี่จ้ะ แซ่บจ้ะ กินกับข้าวเหนียวเมื่อกี้เลย คนใส่กันแล้วเด้อค่ะตักใส่ถ้วยเลย เอาไปเลย เรียงก่อนเด้อค่ะเดี๋ยวพี่น้องจะด่าค่อย นี่จ้ะ ไก่ ทีนี้เราก็มา ใส่ตรงนี้ ได้แล้วจ้ะ นี่กับข้าวเหนียว กับไก่ นี่จ้ะ ไก่คั่วซีอิ๊วจ้ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปแค่นี้เด้อเพื่อนเพื่อนจ๋าถ้าชอบถ้ารักยายแอ็ดก็กดติดตามกดกระดิ่ง กด subscribe ให้เด้อ สวัสดีค่ะ ในแกงป่าของเรา อันนี้ไก่